สวัสดีค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ กินข้าวแลงนำกันจ้ะพี่น้อง ก็มีปลาทูตัวหนึ่ง ส้มตำ แล้วก็ผัก กินกับผักขาวทองนะคะ ผักกาวตอง ผักขาวตอง ทำต้มจืดให้แฟนกินนะคะ ใบนอนก็กิน บ้านนี้กินอาหาร มีสี่คนเป็นบ่ มีสามคนหมาตัวหนึ่ง หมากินอีกแบบ คนก็กินอีกแบบ แต่ละคนก็กินบ่คือกัน วันไหนแม่ขยันนะ วันไหนแม่ขี้เกียจก็บังคับให้กินนำกัน ของเขานะพ่อลูกนะ แต่ของแม่เนี่ยเขาไม่กินด้วยค่ะ สามีไม่กินด้วยนะจ๊ะ เขากินไม่ได้เขาปวดท้อง ชอบใส่พริกเยอะๆ แต่ว่าเอาพริกออก <laughs> ไปร้านคาเมนมา ก็เลยได้ชะอมกับผักขาวทองมานะคะ ผักขาวทองเนี่ย คนชอบก็ชอบเนาะ คนไม่ชอบเนี่ยก็กินไม่ได้เนาะ แต่นางมีประโยชน์นะ แต่สิว่ามันอร่อยนะเพื่อนๆ มันจะมีรสเปรี้ยวหน่อยนึง มีหอมแขกด้วย กินกับเมี่ยงปลากระเสียบ หน้าร้อนนะปลูกไว้หลังบ้านเต็มเลย วิทางกินหน้าร้อน ปลากระทอง หน้าหนาวก็ซื้อเขากิน เมื่อลากินปะ
สิกินเห็นบ่
เฮ้ยมันนั่งกันไหมของเจ้า
เออเขาไป
เป็นอย่าง
ไปเอานั่นเลยเอา
ของเจ้าวะเนี่ย
อาหารเขาอีกขึ้น
กินต้มจืดกับลูกเพิ่น
เจ้าก็แล้ว เอาอีก
ต้มจืด หมูบาช่อใส่สาหร่าย ใส่ใบ กะหล่ำปี แซ่บ ทุกคนเชื่อป่ะ อเมริกา ไม่มีหน้าฝนนะเพื่อนๆรู้ป่ะ ที่คุยเรื่องนี้เพราะว่า ฝนตกทั้งวัน อเมริกาเขาไม่ได้จด กำหนดว่ามันมีหน้าฝนนะไม่ไม่มีบันทึกนะ แต่ เพราะมันยังหูบ่เออเขาจะมี เขาจะมีหน้า ใบไม้ผลิ ใบไม้ร่วง หน้าร้อนหน้าหนาวนะเขาจะมีสี่ฤดูเหมือนกัน แต่เขาไม่ระบุว่ามีฤดูฝนเหมือนบ้านเรา เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าหน้าฝนอเมริกา เขามีทั้งปีเลยฝนมันตกทั้งปี วันนี้จะคุยเรื่องฟ้าฝน ฝนอเมริกา มันจะ แปลกแบบนี้นะเพื่อนๆ ฝนอเมริกาเวลามันตกหน้าหนาวอ่ะ มันจะไม่มีเสียงฟ้าร้อง ตลกบ่ คอยสังเกตดิคอยมาสังเกต ว่าเออมันไม่มีเสียงฟ้าร้อง แต่เวลามันจะเปลี่ยนฤดูกาลอะเหมือนมันหน้าหนาวมันจะเข้าหน้าร้อนอะไรเงี้ย มันจะมีฟ้าร้อน ฟ้าฮ้องอืม ฟ้าร้อง ช่วงนั้นมันจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่า แล้วก็ หน้าร้อน ถ้าฝนตกหน้าร้อนอ่ะ จะมีเสียงฟ้าร้อง ตลกเนาะ จะเบิ่งหนังบ่อัดคลิปอยู่ เปิดกับควายแล้ว แต่บีติดละคร ก็ติดละคร ช่องอะไรเนี่ย
อืมบ่รู้
ติดละครแอป กับนนกุลอะ แล้วก็
บ่อัปเดตจักเทื่อ
เชฟกระทะเหล็ก <laughs> ผู้ใดก็จะเล่นคู่มือ <laughs>
เบื่อ
เต๋อ เขาชอบเต๋อเล่น เชฟกระทะเหล็ก เอา ลูกชายเจ้าคือบ่มา ช่วงนี้เจริญอาหาร กินอะไรก็อร่อย รู้สึกว่าผักเนี่ยมันจะแก้ร้อนในด้วยนะเพื่อน ผักคาวทองอะ เพราะเวลาเจ็บปากร้อนในอะ มันจะหายเร็วนะเวลาเรากินผักเนี่ย อืมหรือว่าเขาช่วยนะ เพราะว่าเขาช่วยระบบเลือดนะ แซ่บบ่ นึกว่าสิสดต้มจืดน้ำเจ้าซะดอก อิ่มแล้วแม่บัดนี้ อืม กินข้าวเหนียว กินได้บ่หลายปานใด บ่แม่นหยัง ไม่หยัง มาแล้วบ่นางเจ้า เพิ่นว่า หึงมันได้สิอัดแล้วจักเทื่อสินะ ตาเหลือดใส่เลียวเบิ่ง จะบี ไปกันเด้อพี่น้อง มื้อหน้ามาเบิ่งมาเมากันใหม่เนาะ สามี